สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ Apple ปล่อย iOS 16.6 Beta 4 มาให้อัปเดตกันแบบต่อเนื่อง ไม่ได้เว้นสัปดาห์เหมือนที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะปล่อยตัวเต็มมาเมื่อไหร่นะครับ สัปดาห์หน้าจะปล่อยเบต้าสุดท้ายหรือ RC มาหรือเปล่า เราต้องมาลุ้นกันครับ สำหรับ iOS 16.6 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆที่ต้องการอัปเดตเป็น iOS 16.6 เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ นอกเหนือจาก iOS 16.6 Beta 4 แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 16.6 Beta 4 macOS 13.5 Beta 4 watchOS 9.6 Beta 4 และ tvOS 16.6 Beta 4 มาให้อัปเดตกันด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 17 Beta ไปแล้ว ตัวเลือกในการอัปเดตเป็น iOS 16.6 Beta จะไม่แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิลใหม่ของ iOS 16.6 Beta 4 คือ 20G5058D ครับ การอัปเดตในครั้งนี้ไม่มีฟีเจอร์อะไรใหม่ ไม่มีการแจ้งว่าแก้ไขบั๊กอะไรบ้าง หรืออัปเดตด้านความปลอดภัยอะไรนะครับ อาจเป็นการแก้ไขบั๊กการทำงานเบื้องหลัง หรือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ถ้ามีข้อมูลการอัปเดตจาก Apple ตามมาหลังจากนี้ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะต่างจากเดิมแค่ไหน มากน้อยเพียงใด เพื่อนๆติดตามผลลัพธ์การทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ